อ้าว จ้ะ
เอาละค่ะขอต้อนรับดีว่ารุ่นใหญ่ขวัญใจบุโกะและก็วงการบันเทิงแม่คิมเจนนิเฟอร์คิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งทักผิดนะคะวันนี้มาเป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เห็นไหมล่ะสีสันสดใสเหมือนกันหมด
แฝด นี
<laughs>
เลย
่
เพราะว่าจะดูที่เข้าที่สุดคือเป็นคู่แฝดของแอปทักษะออน
ใช
อันนี้
นี่ก็
่
คือ
เลยต้อง
อึ้มทักษะแอมนะจ๊ะ
นี่
นะคะอย่างที่บอกว่าสีสันสดใสนะฮะ
โอ้ ย
ค่ะ
นี่มาวันนี้คือใกล้สงกรานต์เนาะ
จะบอกว่า
เป็นไงแม่
ทำไมใกล้สงกรานต์ทำไมจ๊ะช่วงระหว่างคาบ
หนูก็จริงๆอยากรดน้ำดำหัวแม่
หันหน้ามาช่วงคาบเกี่ยวกับสงกรานต์นี่มันจะมีนี่นะเชงเม้งเธอไหว้ฉันหรือยัง
ไม่ใช่
เธอเอาอาหารมาไหว้ฉัน
ไม่ใช
อ๋
่
หรือยัง
อนี่ต้องบอกว่าแอฟเนี่ยเป็นแฟนคลับมากนะต้องติดตามทั้ง YouTube ทั้ง IG ของพี่คิมแต่จะบอกว่าถ้าเป็น
ค่ะ
IG พี่คิมเนี่ยดูแล้วทรมานใจ
โอ้โหของกินไง
ใช่เป็นคนชอบกินชอบพาไปทานเนาะ
แล้วแบบทานอะไรก็ดูอร่อย
แล้วเวลาคนกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยอ่ะ
เป็นคนขี้ตะกละมันต้องเริ่มจากขี้ตะกะ
เพราะเป็น
นี่เป็นแบบ
ก่อน
คนอ้าปากกว้าง
คล้ายๆกันเนี่ยสองท่านนี้
ใช่อาปากกว้าง
บางทีหนูก็เข้าไปขอสถานที่แม่เขาแม่คะตรงนี้น่ากินมากเลยค่ะ
เหรอ
เออใช่
แม่อย่างเงี้ย
เนี่ยแต่ละอย่างอ่ะดูสิ
นะฮะ
แต่น้องแอฟบอกว่า
ใช่
จะดูอะไรรายการของเจนนิเฟอร์คิมอ่ะจะต้องแอบดูลูกแอบลูกดูตอนกลาง่คืนทำไม
ใช
อืมอืม
ต้องรอปีใหม่หลับก่อนค่ะ
ค่ะ
คะ
แหมก็มันติดเลท แต่ว่าชอบไงชอบ
มีแต่คำเพราะ
เป็นคนชอบกินแล้วก็ชอบทานอยู่ตลอดเวลารายการแม่กิมเองก็อย่างที่บอกพาไปกินด้วยแต่ละร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
ค่ะ
เราคัดสรรยังไงร้านอร่อยอร่อยอะแม่
เราต้องเลือกราคาไม่แพงจนเกินไปผู้คนจับต้องได้
ค่ะ เนาะ
และต้องอร่อยจริงคือมาตรฐานมันต้องมี
อืม
แล้วก็
ของเราอยู่ละ
ให้เยอะคือให้แบบให้เยอะอย่ามาแบบอันนี้แบบ
อืม
โอมากาเสะเนี้ยได้อยู่แต่ว่าได้เป็นครั้งคราวอยากแค่อยากลองเฉยๆหรืออะไรเงี้ยทำน้อยๆคิดว่าตัวเองกินสัก5
อืมอืมอืม
ชุดอะ
ค่ะโอ้ยอืม
โอ้โห แต่ร้านที่แม่ไปเนี่ยคือให้เยอะอร่อยราคาจับต้องได้หลายๆร้านเลยแม่อันนี้อยากถามหน่อยเวลาที่จะไปเนี่ย
หมดจะแสน ใช่ใช่ใช่
เวลาที่เราจะไปเราต้องไปกินก่อนไหมกี่รอบเราถึงยอมไปรีวิวเนี่ย
ชิมก่อนไหม
คือเราอะบางทีไปถึงปั๊บเราก็รีวิวเลยเสร็จแล้วกลับมาก็กดทิ้งเลย
อืม
ก็มี
มีเยอะเลย
อ๋อไม่ผ่าน
ยังไม่ออกจากร้านเลย แต่กี้ถ่ายมาหมดกดเลยกดทิ้งเลยแล้วก็กินเหลือด้วย
เหรอ โอ้โหย น่ะเห็นนะอืม
แสดงว่าร้านไหนไม่เลิศไม่ลง
จริงเพราะว่า
เหมือนกันแม่ไม่งั้นโดนด่านะ
อืม
เราไม่ได้กลัวเรื่องโดนด่าแต่เราอยากจะแบบ ให้คนดูได้กินจริงคนที่ตามเราได้กินของดีๆจริงๆใช่เพราะบางทีรสชาติของเราเขาก็อาจจะไม่ชอบ
อืมได้รู้สึกจริงๆอืม
บางทีเราก็โดนด่าอีกว่าไม่เห็นอร่อยเลยอ้าวลิ้นใครก็ลิ้นมันแต่ว่า
อืม แต่ไป
ลิ้นค่ะ
เอาพูดตรงพี่แต่ไปทุกร้านแบบเนี้ย ทำไมตัวพี่หอมจังเอาพูดมา
มันต้องมีกลิ่นติดตัวบ้างล่ะ
เฮ้ยไปร้านอาหารนี่กลิ่นทุกอย่างติดหัวติดตัวมาก
อันนี้เนี่ยกำลังได้กลิ่นอยู่แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นอาหารนะ
เป็นกลิ่นหอม
อืม
อ้าวมันจะต้องมีวิธีเราอะทำงานทั้งวันแล้วบางทีไม่ได้ออกจากบ้านแล้วไม่ได้กลับเข้าบ้านเลยค่ะบุโกะ
ค่ะ
ค่ะแม่
น้องแอปคือเราก็จะต้องมีตัวช่วยเรา
อืม
เป็นยี่ห้อที่ใครๆบอกเดี๋ยวนี้ทำไมคนเราไม่ใช้น้ำหอม counter brand แล้วเหรอ
เออ
ทำไมดาราส่วนใหญ่ใช้น้ำหอมที่เป็นของไทย คนไทยเดี๋ยวนี้ดาราเขาฉลาดมากนะเขาใช้สิ่งที่คนไทยสร้างขึ้นเพื่อที่เหมาะกับอุณหภูมิของร่างกายคนไทยอากาศของคนไทยทุกอย่าง
อืม อืม อืมอืม
ชีวิตประจำวันของคนไทย
ค่ะ
พี่เราใช้ Madame fin เ
อืม
เลิศ
พราะว่ามันเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ทุกๆคนใช้เยอะมาก
อืมอืม
แล้วก็มีกลิ่น ติดทนนานแล้วก็ชัดเจนมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ว่างี้
ถ้าเกิดแม่ได้กลิ่นหนูฉีดฟินอินแบ็กมาหนูพูดเลยวันนี้
อืม
ถ้าหนูฉีดนะหรือแอปฉีดหรือคุณปุ้ยฉีด แต่ละคนฉีดขวดเดียวกันนะสีดำกลิ่นจะต่างกันไปเพราะว่าด้วยเหงื่อของแต่ละคนก็มีกลิ่นต่างและอุณหภูมิของร่างกายของแต่ละคนก็มีกลิ่นต่างมันทำให้เกิดเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ไม่เหมือนกัน
แต่วันนี้กลิ่นพี่มันกลิ่นสดชื่นนะ
จริงๆนะคะ ใช่กลิ่นสดชื่นสิคะอย่างวันนี้เนี่ยกลิ่นสดชื่นเนี่ยเพราะว่าเขามีหลายกลิ่นหลายแบบให้เลือกมากมายนะคะเป็นเอกลักษณ์ที่แบบ
อืม ค่ะ
ใครใช้ก็ได้แบบนั้นคนนั้น
เป็น signature ของคนคนนั้นสีนะคะสันก็สามารถที่มาผสมกันได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีกลิ่นฉุนไม่เวียนหัวที่สำคัญคือพอใช้แล้วปุ๊บเฮ้ยมันหอมมันเป็นกลิ่นของเรา
อืม
มันไม่ได้เพิ่งมามีมันมีมาขายดีติดต่อกันมา6 ปีแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เพราะว่ามีการสั่งซื้ออยู่อย่างต่อเนื่องน้ำหอม
ค่ะ
Madame fin เนี่ย คือมัน คือฉีด พึบเดียว ติดทนนานทั้งวันแล้วถ้าอยากให้มันติดทนนะ
อืม อืม
ทั้งวันจริงๆ24 ชั่วโมงให้ทาโลชั่นลงไปแ
ค่ะ ค่ะ อ๋
ใช
ล้วฉีดตบ่ไปด้วยน้ำหอม24 ชั่วโมงลงน้ำก็ไม่ออก
อ ก็คือ ฉีดน้ำหอมก่อนแล้วก็ทาโลชั่นโอ้โหสุดยอด
ใช่ ซึ่งแบรนด์เมืองนอกอ่ะจะไม่ได้อย่างเราคือมันไม่ติดไม่ทนไม่นานค่ะ
อืม อืม
โอ้อันนี้ครอบครัว Madame fin นะคะ
นี่ไงเขามีพี่อ้ามพี่น
ใช่
พี่อ้ำพี่นัท
ัทนะ
อืม
นะพี่มีพุทธจุ๋ย
เห็นป่ะมันไม่ใช่ธรรมดาเลย
ใช่ รถเมย์
โอ้
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ใครๆก็ใช้กันหมด
ใช
ค่ะ
วัน่นี้นะคะ
อืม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 
วันนี้พี่คิมฉีดกลิ่นอะไรมาคะ
วันนี้พี่ฉีดอยู่
สองอันเลย
2 อันเลยเพราะพี่ชอบผสมมันผสมได้มันสามารถผสม
อ่า
ฟิน in Love กับฟิน
ได้
in Black ใช่ไหม
นี่นะคะ สีดำเนี่ยสีดำกับ
สีแดง
สีแดง
อ่า
สีดำเนี่ยให้ความรู้สึกเซ็กซี่ลึกลับแล้วมีความรู้สึกว่าจอมบงการอยู่
อืม
สั่งการได้มีความว่ามีพลังมีอำนาจ
อืม
สีนี้นะคะอยากเป็นคุณหนูมีความรู้สึกหันไปปั๊บ
ลูกคุณ
เหมาะกับ หันไปฉันอยากเป็นแอปทักษะออนดูเป็นคุณหนูดูเป็นคนแบบ สะอาดสะอ้านแล้วก็พูดจาดีมีมารยาทนี่จ้ะสีแดงนี้เลยจ้ะ
สีแดง
อืมของกลิ่นเลย
ติดทน 24 ชั่วโมงแล้วไหม
อยากให้ติดทน24 ชั่วโมงเราจะต้องเอาโลชั่นมาทาก่อนแล้วก็ฉีดนี่ทับลงไปเพื่อให้มันเกิดความติดทนนาน24
ฉีดน้ำหอมทับ
ชั่วโมงทำยังไงก็ไม่เปลี่ยนนี่มั้ย
อืม อืม
โอ้เลิศ
อืม
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะอาบน้ำยังไงก็
นะเลิศเลิศเลิศ
อุ้ย
ไม่หลุด
แล้วนี่อะไรคะ
ซิ่งมอไซค์ก็ไม่หลุดนะ
ไม่ก็ชอบไปทำตามทางอย่างเงี้ยบางทีเหงื่อแตกเหงื่อแตนทำนู่นทำนี่ทำคอนเทนต์ทำบ้าบอคอแตกแต่
เออ อืม
กลิ่นเราอ่ะคือรู้ว่าทุกวันนี้นะตั้งแต่ใช้ Madame fin เนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
เสียงคนจำได้
อืม
หน้าตาคนจำได้แต่กลิ่นเนี่ยพอเราหันหลังปุ๊บคนจำได้แล้วว่า
อืม
เจ๊คิม
คิมนี่หว่า
เออกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
เพราะมันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ทำยังไงก็ได้ให้คนหันหลังคนยังไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นหน้าจำได้คุณต้องสร้างเอกลักษณ์ด้วยกลิ่น
อืม ตอนนี้
โอ้
กลิ่นมันมีพลังอำนาจเหนือเสียงเหนือการเห็นการมองเห็นค่ะ
เออ
ราคาล่ะแม่ขอราคาหน่อยวันนี้มีโปรโมชั่นไหม
พูดขนาดนี้อยากใช้ตาม
วันนี้ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
add ไลน์ไปที่ at นะคะมี at นำหน้า @fin เลข5นะคะหรือ
อ่า
021146466 นะคะ
ค่ะ
ไลน์ @fin เลข5นะคะ @fin เลข5 021146466 นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือสีดำเราจะขายอย่างนี้นะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ
ว่ามาพี่ว่ามา
น้ำหอม1โลชั่น1สีแดงอันนี้ปกติราคาเกือบ
ค่ะ ค่ะ
2,000 บาทวันนี้จัดให้แค่ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
แล้วถ้าโทรมาทันตอนนี้นะคะเราจะแถมเซ็ตสีดำแบบนี้ให้อีกนะคะ
อืม
กลายเป็น4ชิ้นนะคะ4ชิ้นเกือบ 4,000 บาทวันนี้เหลือแค่
ค่ะ
1,290 บาทเพียงแค่
เฮ้ย
add ไลน์มาที่ @finfin เลข 5นะคะ
ค่ะ
021146466 นะคะ
อืม
นี่ค่ะน้ำหอมที่มีกลิ่นติดทนนานเป็นเอกลักษณ์แล้วคนนักแสดงดังๆรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั่วเมืองไทยใช้อย่าไปซื้อตามที่ต่างๆที่มันไม่ใช่อยู่ในโปรโมชั่นของเราหรือตามรายการนะคะเพราะว่าของปลอมราคาถูกกว่าแต่ติดไม่ทนนานไม่อะไรของจริงอยู่ที่นี่โปรโมชั่นดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สั่งซื้อได้เลยตอนนี้เท่านั้นนะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันนี้นะคะน้ำหอม1โลชั่น1นะคะสีแดงปกติเกือบ
ค่ะ
2,000 บาทเหลือ 1,290 บาท
ค่ะ
ถ้าคุณโทรมาทันตอนนี้นะคะจะเป็น1เซตอีกนะคะสีดำเป็น4ชิ้นเกือบ 4,000 บาทเหลือ 1,290 บาทเท่านั้นนะคะโทรมาที่
อืม
021146466 หรือ Line @finfin เลข5ค่ะแค่นี้
อืม
อืม
คุณก็จะสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้คนเราความมั่นใจบางทีมันเกิดจากกลิ่น
ค่ะ
เรารู้สึกได้เลยวันนี้เราอยากเป็นอะไร
อืม
เราจะกำหนดตัวเองไม่ใช่ใช้แค่ความคิด
อืม
ด้วยกลิ่นก่อนเริ่มต้นปุ๊บเราจะรู้สึก
จริง
โอ้โห
วันนี้ฉันจะสั่งการวันนี้ฉันจะต้องออกไปตัดสินใจ
ตอนหนูประกวดนางสาวเชียงใหม่ดวงใจอ่ะหนูเอาไปฉีดตลอด
เหรอ
แล้วหอมคลุ้งเลย
ถ้าเกิดฉีดผสมกันเนี่ยนะบางทีหยิบขวดนึงไปเย็นบอกโอ๊ยฉันเบื่อฉันอยากได้กลิ่นแปลกขึ้นไปอีกหรือว่ากลิ่นใหม่ๆขึ้นไปอีก
อืม เออ
เห็นไหมคะ
อืม
เอาแบบก่อนขึ้นเวทีพี่คิมชอบฉีดกลิ่นไหนคะ
อืม
นี่โลชั่นก็เลิศแม่
สีดำ
สีดำนะ
หลังอาบน้ำต้องโทรทาด้วยนะเนี่ยแล้วค่อยฉีด
อันนี้มันไม่ใช่โลชั่นธรรมดานะมันเป็นผสม ครีมกันแดดอยู่ในนี้ด้วย
โอ้โหสุดยอด
นอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วนะคะมันก็ยังกันแดดด้วยแล้วติดทนนานทาไอ้นี่ก่อนแล้วตามด้วยน้ำหอมมาดามฟินนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
รวมกัน2อย่างติดไป24ชั่วโมง
แล้วมันไม่เหนียวเหรอทาโลชั่นด้วยค่ะ
ไม่ค่ะหมูมันแห้งเร็วมากไม่เชื่อดู
อ๋ออ่าดู
มันแห้งเร็วมากแล้วเนื้อมันเนียนมากนี่
ค่ะโอ้โหพี่
ขนาดเราทาเยอะๆเพราะว่าเราอ่ะทุกวันนี้เราต้องล้างมือบ่อยฉีดแอลกอฮอล์บ่อยนะคะ
จ้ะ อืมอืมอืม
แล้วพอมือก็จะแห้งเป็นคนแก่เลย
ค่ะ
อันเนี้ยดูสิคะ
อืม
อ่ะแม่ขอโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งได้ไหมแม่จ๋า
นี่เห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแห้งเร็วหอมโปรโมชั่นของเรานะคะวันนี้นะคะ
ชุ่มแล้วก็หอมติด ค่ะ
สีแดงนะคะ
อืม
1เซตอย่างนี้สีแดงกับ
ค่ะ
น้ำหอมกับโลชั่นสีแดงนะคะ ปกติเกือบ 2,000 บาท เหลือ 1,290 บาทและถ้าคุณโทรมาทันตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Line @finfin เลข 5 หรือ
อืม
021146466 นะคะ
ค่ะ
เราจะแถมอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย ครบเซตอย่างนี้ 4 ชิ้น
อืม
ปกติเกือบ 4,000 บาท เหลือแค่ 1,290 บาทเองไม่รู้จะดียังไงแล้ว
อ๋อ
คุ้มมาก
อย่าไปซื้อที่อื่นเพราะว่าเป็นของปลอมให้ซื้อตามรายการแบบนี้ค่ะ
ก็ซื้อที่โทรไหนคะเบอร์โทรไหน
โห
เบอร์โทรนะคะ 021146466 หรือ @finfin เลข 5 ค่ะ Line @finfin เลข 5 021146466 ค่ะ
เห็นข้างนอกเป็นของปลอมนะคะต้องซื้อเฉพาะในรายการเท่านั้น
อืม ใช่วันนี้ขอบคุณแม่คิมมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หอมฟุ้งเลยเนี่ย
อ่ะเบรกแป๊บหนึ่งช่วงหน้าอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
เจ้าแม่นาคีตัวจริงแต้วกี่รอบกี่รอบก็กักตัว
จ้ะ หก
หกรอบ
รอบที่หกแล้วเนาะ
รอบที่สี่
เอารอบที่สี่เหรอ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
จ้ะ